ครับ
แต่ในช่วงระยะเวลาสามปีเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะเอาเงินที่ไหนมาหมุน
ครับ
หมุนในฟาร์มค่าอาหารค่ายา ค่าสารพัดอะที่มันตอนที่
ถามผมถามนิดนึงพี่อำนาจขั้นต่ำนี่ต้องสมมุติว่าเราต้องมีเงินทุนเท่าไหร่อ่าสมมติอย่างขั้นต่ำหน่อย
เงินทุนสมมุติว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเงินทุนหมุนเวียนปีปีนึงก็
ที่อ่าสมมติว่า ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับคนรักวัวนะครับ วันนี้เรากลับมาที่เขียวเซ็นฟาร์มนะครับหลายคนนี่บ่นคิดถึงพี่อำนาจมากเลย นะครับแล้ววันนี้นะครับพี่อำนาจนะครับก็ มีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับมา เอ่อ บอกเล่ามาแลกเป็นประสบการณ์ให้กับพี่น้องชาววัวนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อำนาจอีกแล้วนะครับ พี่อำนาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ เขียวเซ็นฟาร์มครับ
ครับ
เค ซี Ranch เค แซด นะครับ เค แซด Ranch อยู่ที่อำเภออูทอง
ครับผม
ตำบลดอนคาจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่หลังวัดเขากำแพงนะครับ
ครับ
ก็เคยเคยเคยมีวิดีโอออกไปแล้วนะครับวิดีโอหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็
<laughs> หลายคนคิดถึงได้ความรู้มากๆครับพี่
มีพี่มาเยี่ยมเยียนครับผมมาเยี่ยมเยียนกันครับผม
อีพีนู้น ครับ
ก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันครับ
ครับ
สำหรับ เกษตรกรผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงวัวที่จะเริ่มเข้ามาเลี้ยงวัวใหม่
ครับ
เราเราเราก็ไม่ได้มีความรู้มากมายแต่ จากการกระทำและก็ประสบการณ์ของเราเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้
ครับ
และเราก็พอจะแชร์กันได้
ครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเงิน
ครับผม
การเงินการหมุนเงิน
ครับผมการทำฟาร์ม
ในวงการวัว
ครับผมต้องเข้าใจว่าเราเลี้ยงวัวเนี่ยมันมันใช้ระยะเวลา
ครับ
นะว่ากว่าเราจะได้เงินคืนนะนะอย่างน้อยมันมีสามปีอย่างที่ทุกทุกทุกคนรู้อยู่แล้ว
ครับพี่ ครับ
แต่ในช่วงระยะเวลาสามปีเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะเอาเงินที่ไหนมาหมุน
ครับ
หมุนในฟาร์มค่าอาหารค่ายา ค่าสารพัดอะที่มันอยู่ในฟาร์มครับ
ครับ
ค่าทุกอย่าง การจัดการและทีเนี้ย
อ่าผมถามผมถามนิดนึงพี่อำนาจขั้นต่ำนี่ต้องสมมุติว่าเราต้องมีเงินทุนเท่าไหร่อ่าสมมติอย่างขั้นต่ำหน่อย
ตอนตอนที่ เงินทุนสมมุติว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยเงินทุนหมุนเวียนปีปีนึงก็
ที่อ่าสมมติว่า ครับ สมมติ
ก็ถ้าวัวของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่น
ครับผมห้าหกห้าหกหมื่นบาท
เอาพูดถึงแค่เงินห้าหกหมื่น
ครับผม
ต่อการหมุนเวียนเนี่ยนะ
ต่อการหมุนเวียนใช่ครับ
อ่ะเราพูดถึงแค่เงินห้าหกหมื่นนะครับทุกคน
ครับผมและทีเนี้ยเวลาผมตอนที่ผมเริ่มซื้อวัวเนี่ยผมก็
มา ครับ
คิดไว้ว่าเราจะเอาเงินทุนที่ไหนมาหมุนเวียนในช่วงระยะเวลานั้น
ครับ
ผมก็เลยมีเงินตอนที่ผมมีเงินเนี่ยผมเริ่มซื้อวัวเนี่ยผมก็จะซื้อ เอ่อวัวสาว
ครับ
วัวท้อง
ครับ
วัวแม่ลูก
ครับ
แล้วก็ซื้อวัวเล็ก
ครับ
และเงินทุนหมุนเวียนของผมเนี่ยผมไม่ได้เหลือไว้เลย
ครับก็คือหมายความว่าเงินห้าหกหมื่นหรือเกือบแสนเนี่ย
ผมก็ไปซื้อ
เราซื้อวัว
ผมก็คำนวณดูแล้วว่าเท่าไหร่ผมก็ไปซื้อวัว
อ๋อ
อ่าซื้อวัวอาจจะวัวเล็กหน่อยเพราะพวกนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
หรือว่าวัวที่มันพอที่จะได้กำไร
ครับพี่
เราก็ซื้อเข้ามาแล้วเราก็เลี้ยงไปเรื่อยพอพอเราต้องการเงินทุนหมุนเวียนเราก็เอาพวกนี้ออกมาหมุนทีละตัวสองตัวหมุนไปเรื่อยจนจนจนถึงระยะเวลาประมาณสามปีเนี่ยเราก็จะเริ่มได้ได้ถอนทุนก็คือของที่เราที่จะผลิตลูกเนี่ยมันก็เริ่มมีลูกเริ่มโตขายได้มันก็จะต่อเนื่องไปครับ
อืม อืม
เงินทุนหมุนเวียนเรามันก็จะไม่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 ขัดไม่ขาดก็คือบางคนเนี่ยซื้อมาแล้วก็คิดว่าเอ้ยจะเลี้ยงแล้วรอลูกถ้าถ้าจะเลี้ยงแล้วรอลูกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา และตอนที่กว่าลูกมันจะออกเนี่ยเราจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้
อืม ครับ
มันก็ต้องใช้ระบบนี้ครับ
ก็หมายความว่าซื้อมาขายไปก่อน
ซื้อมาขายไปด้วย
อืมไปด้วย
แล้วก็มาใช่ครับทำควบคู่กันไป
อืม
ทำ ก็คือทำให้เงินมันหมุนเวียนอยู่ในระบบครับ
ครับ
ทีเนี้ยเงินเงินเราก็จะมีหมุนตลอดครับพอเรามีการซื้อกันขายคนอื่นก็มีการซื้อกันขาย ของเราเราซื้อมาเดี๋ยวเลี้ยงเดือนสองเดือนเดี๋ยวก็เราก็ได้กำไรแล้วเพราะว่า
อืม
ถ้าเงินหมื่นเนี่ยอยู่ในแบงก์เนี่ยเดือนหนึ่งมันทำรายได้ไม่เกินห้าร้อยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเงินหมื่นมันมาอยู่กับเรามันทำรายได้ได้เป็นพัน แค่ไม่กี่เดือน
อืม ครับ
เป็นพันเป็นหมื่นแค่ไม่กี่แค่ไม่กี่เดือน
นี่คือเอ่อคำแนะนำ
แล้วเราก็เอาเงินมาหมุน
นะครับวิธีการหมุน บัวเป็นเงินในช่วงแรกๆนะครับแล้วเราก็มีรายได้อย่างทางอื่นไหมพี่
ครับ ในช่วงแรกๆครับ ผมไม่ตอนนี้ผมไม่มีรายได้จากทางอื่น
เอ่อก็คือเงินประมาณอ่าห้าหกหมื่นเกือบแสนนี่แหละ
ครับผม
ที่ว่าหมุนขึ้นมาแรกๆโอ้
ครับผมใช่ครับก็หมุนไปเรื่อยเวลาผมจะใช้เงินผมก็หมุนอยู่ในนี้นะครับเงินมันก็หมุนอยู่ตลอด
อืม
เวลาเราขายไปได้เงินเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายเราอยากจะซื้อใหม่เราก็ซื้อเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็แบ่งแบ่งกระเจียดเงินไปซื้อเข้ามาอีก
อืม อืม
ซื้อมีใครมาถูกใจตัวไหนอยากแบ่งไปเรา พอใจที่จะขายเพราะว่าของพวกนี้เราเอ่อเป็นคนกำหนดราคาเอง
ครับ
เพราะกลไกทางการตลาดนี่รัฐรัฐบาลเขาไม่ได้มาควบคุม
อื
กลไกทางการตลาดก็คือมีเป็นการพอใจระหว่างคนซื้อกับคนขาย
ม ครับ
ครับผมราคามันก็เลยไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่ไม่ไม่มีมาตรฐาน
อ๋อ
ครับผมอยู่ที่เราพอใจ บางตัวสวยก็ขายถูกก็มีบางตัว สวยขายแพงก็มี
ครับ
อยู่ที่พอใจ ทั้งสองฝ่าย
อืม
เราเราหวังไว้ว่าเราจะทำธุรกิจสายเนี้ยนะผลิต
ครับ
ผลิตลูก
อันนี้คือผลลัพธ์ของเราสองตัวนี้โอ้โห
เราก็ใช้พ่อพันธุ์ใช่ครับ ใช่ครับพ่อพันธุ์เขาก็
นะครับตัวที่
ลูกเขาก็เริ่มจะมีขายแล้วครับปีนี้
เริ่มจะมีขายแล้วครับปีนี้ทุกคน
ครับผม เราก็เริ่มจะได้มี
เขียวเซ็นฟาร์ม
มีขาย
นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นอยู่ที่ประมาณ นี่เจ็ดแปดเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดแปดเดือนแล้ว
ครับผมประมาณนั้นครับ
ตัวผู้ด้วยครับพี่
ตัวผู้หนามากครับเนี่ยเท่ากันนะครับ
หนาป่ะตัวนี้เป็นวัวเลือดร้อยไหมพี่
เอ่อเป็นวัวเกิดจากแม่เลือดสูงครับผม
เกิดจะแม่เลือดสูง
ครับผม
นะฮะ
เนี่ยอย่างที่อย่างที่
พ่อพ่อเลือดร้อย
พ่อเลือดร้อยใช่ครับอันนี้แม่มี
แม่เลือดสูงพ่อเลือดร้อยในฟาร์มเรา
คือการการบีดวัวเนี่ยบางมันก็มีอย่างว่าทำบามันบามันบางบามันแม่พื้นฐานก็มีมาจาก
ครับ
ผสมฮินดูบราซิลมาบ้างผสมวัวสายยุโรปมาบ้างเวลาลูกมันออกมาหลายๆชั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
ถ้าเป็นบามัน เต็มๆมันก็จะออกเนื้อเยอะหน่อยถ้ามีเชื้อฮินดูบราซิลนิดนึงมันก็จะโครงใหญ่แต่เนื้อมันยังไม่ออกแต่มันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ อืม
กว่ามันจะออกกว่าเขาแต่บามันจะออกไวกว่า
พี่อำนาจครับวันนี้มีเปิดราคาให้กับ เอฟ ซี ของเราไหมนี่ตัวนี้แปดเดือนแล้วเนี่ย
แปดเดือนครับ
แปดเดือนตัวนี้ยังไม่เปิดราคาหรอครับพี่
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแต่มีในใจไว้ว่าถ้าใครจะเอาเนี่ยผมแบ่งให้เลยสี่หมื่นห้าแล้วไปเลี้ยงเอา
อืมอ๋อ
ไปเลี้ยงไปทำพ่อพันธุ์เอา
ยังไม่ได้เปิดนะครับมีในใจสี่หมื่นห้าเอาไปเลย
ครับ ครับผม เพราะว่าจะยานมแล้วจะยานมแล้วครับ
อ๋อจะยานมแล้ว
ก็ไปเลี้ยงเอาครับไปเลี้ยงถ้าจะอยากได้ไปทำพ่อพันธุ์
อืม ครับ
ครับผมไปเลี้ยงอีกปีนึงก็ทับได้แล้ว
อืมสี่หมื่นห้านะทุกคนอ่ะ
ครับผม ครับผม
นะครับ
สี่หมื่นห้า
แนวการทำเรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ยครับพี่อย่างที่พี่ทำเนี่ยถูกแล้วก็คือ ซื้อมาเลี้ยงลูกขายได้ก็ขาย
ครับผม
ขายไม่ได้ก็เลี้ยงต่อไปนี่คือวิธีการที่ดีที่สุด
ใช่เพราะเราทำเพื่อปากท้องเนาะ
ครับ
ทำธุรกิจมันต้องอย่างเงี้ยครับ
มันต้องอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับถือว่าเป็นฟาร์มตัวอย่างที่ดีนะครับทุกคน
ถ้าเรา ถ้าเราจะเลี้ยงเอาเยอะอยากได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆแบบว่าเหมือน ทำหนักเกินไปเกินกำลังเราเยอะมันมันมันบางครั้งถ้ากำลังเราเอาไหวมันก็ดีกับเรา
ครับ
แต่ถ้ากำลังเรามันเอาไม่ไหวมันมันจะแย่ มันจะแย่แต่เยอะมันดีอยู่แล้ว
<laughs> ดีอยู่แล้ว
ครับผม เยอะมันดีอยู่แล้ว
อืม นะฮะ
แต่ต้องทำเอาให้ไหว
นะครับนี่มาดูภาพมาดูชัดๆนะครับวัวของ อ่าตัวนี้แม่โอ้โหแม่สวยเลยส่วนแม่ลูกที่นี่พี่ก็ไม่ได้ขายใช่ไหมครับผม หรือว่าก็ขาย
แม่ลูกตอนนี้ไม่มีขายแล้วครับตอนนี้
แม่ท้องแม่ท้องอ่ะ
ครับผมแม่ท้องตอนนี้ยังไม่มีแล้วครับ
ยังไม่มี
ครับผมมีก็มีแบ่งไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีแม่ท้อง
อ๋อ
ยังไม่มีแม่ท้องขาย
ถ้าเราจะขายก็เป็นลูก
ครับผม
ยานมนี่แหละ
ครับผมก็จะมีเป็นแม่บางแม่ถ้าคลอดลูกออกมาแล้วเราก็อาจจะขายเป็นแม่ลูกก็มีมีที่เราจะแบ่งออกไปเพราะว่า
นะครับ
จากการทดลองของเราเนาะเราก็ชอบแบบไหนแล้วก็จะไปหาแบบนั้นมา
อ๋อ
ตรงไหนที่เราไม่ก็ชอบมีคนอื่นก็ชอบเราก็จะแบ่งให้ไป
ครับพี่อำนาจอ่า ชุดที่เรามาเปิดราคาเมื่อ อี พี ที่แล้วที่เราเปิด อี พี ไปท้ายคลิปครับตัวหนึ่งตัว
อ๋อ
ปิดปิดไปยังครับพี่ตัวนั้น
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไปก่อนวันที่
ไปแล้วนะครับ
<laughs> คลิปจะออกครับ
ไป
ไปก่อนวันที่คลิปจะออกคือเขา
อ๋อ
คนมามามาหาซื้อวัวอยู่แล้วแล้วมาชอบชอบแล้วชอบใจในราคาถูกใจในราคาก็ก็
ครับ ไม่ชอบ อืมแล้วมันก็พอดีพองามเนาะ
ก็ตกลง ใช่ครับ
ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ
ใช่ครับ นี่ถือว่าแพงครับ
พอดี อ๋อ มามาหาพี่อำนาจนะครับ ก็ได้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน นะฮะเดี๋ยวยังไงพี่อำนาจจะกลับคอกกันกี่โมงครับเนี่ย
ตอนบ่ายๆครับผม
เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูคอกพี่อำนาจอีกรอบหนึ่ง
ครับผมบ่ายๆครับผม
นะครับ การจัดการคอกยังไง
ครับ
การเอ่อนี่แหละ ตอนที่ไม่มีวัวเราจะเดินเข้าไปในคอกได้ง่ายด้วยว่าเอ้ยเนี่ย นะการจัดการคอกมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
วิธีการเราไม่ต้องทำสวยหรู
ลกนะครับ ครับผม
แต่เราทำให้มันเป็นการ เอ่อขี้อยู่ที่นึง ทำความสะอาดง่ายว่างั้น
ก็ทำความสะอาดก็ถ้าจะทำง่าย <laughs> แต่ทำทุกวันก็เหนื่อย
อ๋อเราไม่ต้องคือไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน
ก็พอถึงเวลาจะทำแล้วก็ทำก็คือทำทุกวันก็สิ่งที่ทำทุกวันก็คือพวกดูแลพวกนี้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน อืม
แต่เรื่องคอกเนี่ยช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเราไปทำทุกวันมันมันไม่ไหวครับ
อืม อืม
มันไม่ไหวมันก็เราทำตอนช่วงเวลาขี้มันแห้งแล้วเราก็เอารถเข้าไปดันออกมา
ครับ
แต่ถ้ามันไม่แห้งเราไปตักโอ้โหวันหนึ่งนี่ ไม่ไหว
อืม
ไหวเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ทำทุกวันไม่ไหวแน่
นี่ก็เป็นแม่ที่เหลือของเรา
ครับผม
ที่ปัจจุบันเป็นแม่บล็อกของฟาร์มเรานะครับ
ครับผม
โอ้ ทุกคน
แล้วก็มีอยู่ในคอกนู้นสองอีกสองตัว
ดูเต็มๆนะครับ เนี่ยฮะที่ปล่อยกินแล้วก็บ่ายๆก็เข้าคอก
ครับ
เขาก็จะกิน ก้มหน้ากินอย่างเดียว
ครับผม
ไม่เงยหน้า นะครับ
กินได้ตลอด
อืมแล้วพื้นที่ที่เลี้ยงนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายนะ
ครับ
หญ้านะครับทุกคนนะครับ
นี่เกิดจากแม่ที่มีเลือดผสมฮินดูบราซิลโคเขาใหญ่เขาได้
อืม อืม
ด้วยเนื้อตัวเขาเหมือนเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เมีย ก็อย่างที่วัวเนี่ยต้องดูที่แม่พันธุ์ด้วย
ครับ
เป็นส่วนประกอบสำคัญเยอะเลยครับ ที่จะเราจะได้อยากจะได้ลูกวัวแบบไหน
อืม
คนก็ถึงได้ต้องการที่แม่พันธุ์ที่มันสวยๆแต่มันก็ราคามันก็แพง
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีไม่นั้นเราก็ต้องเริ่มที่เราเริ่มแล้วก็เริ่มจาก
อืม
การเรียนรู้และกับการผลิตไปเรื่อยกันเราจะได้รู้ แล้วจะได้มีแบบแบบฉบับ
ครับ ครับ
ของตัวเอง
อืม
ก็คือถ้าวัวที่เป็นเลือดร้อยแล้วผลิตจากฟาร์มเรา เออแบบฉบับมันก็เป็นแบบของเรามันวัวเลือดร้อยมันก็เหมือนกันหมดแต่มันไม่ใช่เหมือนกันหมดทุกทุกทุกตัว ก็คือมันเลือดร้อยแต่มันก็มันมันจะมีส่วนแตกต่างทำไมฟาร์มนู้น
อืม
ไปทางเออเนื้อตัวใหญ่ทำไมฟาร์มนู้นเป็นกระดูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มาจากการเริ่มต้นการผลิตมาเรื่อย
อืม
เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ว่าที่เราจะใส่อะไรเข้าไป
ครับ
ว่าเราจะทำยังไง
นะ
แต่ใช้พ่อเลือดร้อยเป็นพ่อปรับ
อืม โอ้ เป็นไงทุกคนนี่ นะครับแม่แซว นะแม่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ แต่งตัวหล่อเกินไปหรือเปล่ามาเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อต้องทนแดดด้วยนะ
ใช่
<laughs>
เลี้ยงวัว เพราะเราทำงานอยู่ไม่ได้ทำงานในร่ม
ครับ
ก็อยู่ที่เราจะเลือกในความสุขของเรา
นะ
ว่าเราจะเลือกทำอะไรที่ไหนเพราะว่าสุดแล้วปลายทางทุกคนมันมีปลายทางหมดปลายทางของเรา
อืม ครับ ครับ
ชีวิตประสบการณ์อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ว่าจะผ่านนู่นผ่านนี่บางคนไปทำงานที่นู่นที่นี่
ครับ
ทำงานอาชีพนู้นอาชีพนี้สุดท้ายก็มาอาชีพที่เขาอยากทำอาชีพรัก
อืม
ที่ผมได้รับคำปรึกษาจาก จากผู้ชมที่ชมวิดีโอไปหลายท่านผมรับโทรศัพท์คุยกันทุกวันก็มีส่วนใหญ่จะมี
พี่น้องเขาอยากรู้เรื่องอะไรมากพี่
พี่น้องชายที่จะเริ่มเลี้ยงวัวที่เขาเกษียณอายุมีเงินก้อน
ครับ อืม ครับที่โทรมาถามพี่เนี่ย
ใช่ครับมีเงินก้อนอยากจะเลี้ยงวัวอยากจะซื้อวัว
อ่าอ่า
ครับผม
นี่คือ นะฮะ อ่ะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากน้องคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของ ซี เค Farm นะคือน้องเคนนะครับได้มาพบกับพี่อำนาจนะครับวันนี้สองคนนะครับจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เราได้รับชมกันนะครับว่าประสบการณ์นะครับจากการเลี้ยงวัวมาทั้งหมดเนี่ยของ เสี่ยเคนนะครับเจ้าของฟาร์ม ซี เค Farm เนี่ยเขา เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมาเจอกันวันนี้เราไปนั่งคุยกับเขาทั้งสองคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยเคนสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่อำนาจโอเคพี่อำนาจเชิญนั่งตรงนี้นะครับเข้าร่มเลยฮะ
ซี เค กับ เค ซี อย่างน้อยมันก็ยังกินได้อะ ใช่มันก็ยังกินได้ยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าโอ้ยทำ
ไม่จบสิ้น
ไม่จบ
มี
ไม่จบ
สิ้น
แต่จะไปข้างหน้า
ไม่จบ
ใช่
แต่จะไปข้างหน้าจะ
มันไม่จบสิ้น
ผมมองดู
พัฒนาไปสายไหนเนื้อจะดีขึ้น
มันไม่จบสิ้น ใช่
สายไหนคนจะนิยมมากขึ้น
ใช่
อะไรประมาณนี้
แล้วแต่ว่าใครจะคิดได้แบบไหนในการต่อยอดธุรกิจ
ใช่
เพราะว่าถ้าเขาจะเลี้ยงวัวผลิตลูกเนี่ยเขาจะไปเอาพ่อพันธุ์ที่ไหนล่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาไม่มีพ่อพันธุ์ในดวงใจแต่ทุกวันนี้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาเนี่ยมันเยอะ
เยอะมาก
ทางเลือกของเกษตรกรมันก็เลยเยอะ
ใช่
การ